โครงการเสริมสร้างปรับเปลี่ยนสหกรณ์การเกษตรร้องกวางจำกัดสู่ผู้ประกอบการสินค้าเกษตรครบวงจรเกิดจากปัญหาสมาชิกสหกรณ์จำนวน 2,461 คนมีพื้นที่ทำกิน 26,915 ไร่ผลผลิตข้าวเปลือก 15,610 ตัน โดยใช้บริโภคในครัวเรือน 2,190 ตัน ส่วนที่เหลือ 13,420 ตันขายแก่พ่อค้าคนกลางแต่ถูกกดราคาทำให้รายได้ไม่พอกับรายจ่ายจึงต้องกู้ยืมเงินจากสหกรณ์ปีต่อปี โดยไม่สิ้นสุด มีสมาชิกสหกรณ์จำนวน 1,290 คนได้มีการกู้ยืมเงินเพื่อทำการเกษตรรวม 46.08 ล้านบาทเฉลี่ยเป็นหนี้คนละ 35,700 บาท และยังมีลูกหนี้ผิดนัดสัญญาจำนวน 645 รายเป็นเงิน 27,560,000 บาท มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น 15.18% จากปีก่อนในปีบัญชี 2565 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดแพร่จึงกำหนดขับเคลื่อนเศรษฐกิจตามนโยบายภาครัฐ มุ่งเน้นการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคเกษตร ส่วนหนึ่งคือการสร้างความเข้มแข็งของสถาบันเกษตรกร ให้เป็นผู้ประกอบการผ่านสหกรณ์การเกษตรร้องกวางจำกัด เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว จึงได้ดำเนินการ 5 ขั้นตอนคือ 1 ปรับแนวคิดของสมาชิกทำการเกษตรจากผลิตสินค้าตามความเคยชิน สู่การผลิตสินค้าตามความต้องการตลาด 2 ปรับปรุงแผนการขับเคลื่อนจากการชี้นำเป็นการจัดการอย่างมีส่วนร่วมมุ่งเน้นการใช้สหกรณ์เป็นกลไกในการช่วยเหลือสมาชิก เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ผลผลิตที่มีมาตรฐาน 3 เปลี่ยนวิธีประเมินผลเดิมสหกรณ์จะรับซื้อข้าวเปลือกเก็บไว้ที่ยุ้งฉางเพื่อรอจำหน่าย เปลี่ยนเป็นซื้อข้าวเปลือกตามที่ตลาดต้องการ เพื่อจำหน่าย 4 เสริมศักยภาพบูรณาการหน่วยงานต่างๆ เสริมองค์ความรู้ ด้านการผลิตการตลาดสนับสนุนเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำจัดหาปัจจัยการผลิตสนับสนุนอุปกรณ์การตลาดให้แก่สหกรณ์ และ 5 สร้างเครือข่ายร่วมกับเอกชน บริษัทผู้รับซื้อผลผลิตทำให้สมาชิกมีรายได้จากการขายผลผลิตเพิ่มขึ้น จึงสามารถชำระหนี้คืนแก่สหกรณ์เกือบทั้งหมด และยังมีเงินเหลือเป็นเงินออมกลับเข้าระบบสหกรณ์คืนสู่เศรษฐกิจให้สมาชิกรายอื่นกู้ยืมต่อไป โดยมีผลผลิตจากการดำเนินงานสิ้นปีบัญชีสหกรณ์ 2565 สมาชิกมีรายได้รวม 134.21 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 197.71% จากปีก่อนหนี้สินลดลงเฉลี่ยคนละ 35,700 บาทเงินคงเหลือเพิ่มขึ้นคนละ 41,100 บาท ผู้รับซื้อผลผลิตข้าวเปลือกได้นำไปสีเป็นข้าวสารสร้างมูลค่าเพิ่ม 205.17 ล้านบาท เจ้าหนี้ธกสได้รับชำระหนี้คืน 58.8 ล้านบาทคิดเป็น 96.67% ของเงินกู้ผลลัพธ์จากการดำเนินการสหกรณ์เป็นผู้ประกอบการสินค้าเกษตรแบบครบวงจร 3 ระดับ 1 ต้นน้ำให้ความรู้ส่งเสริมอาชีพขายปัจจัยการผลิตแก่สมาชิก 14.32 ล้านบาท ให้เงินกู้แก่สมาชิก 46.08 ล้านบาท 2 กลางน้ำรวบรวมผลผลิตของสมาชิก 134.21 ล้านบาท แปรรูปเมล็ดพันธุ์ข้าว 1.16 ล้านบาท 3 ปลายน้ำขายผลผลิตของสมาชิก 14,655 ตัน เป็นเงิน 137.81 ล้านบาท รับชำระหนี้คืนจากสมาชิก 49.48 ล้านบาท สหกรณ์มีรายได้เพิ่มขึ้น 3.59 ล้านบาท ผลกระทบด้านเศรษฐกิจสมาชิกสหกรณ์ผู้ประกอบการทุกระดับมีรายได้เพิ่มขึ้นหนี้สินลดลงความเป็นอยู่ดีขึ้นด้านสังคมสหกรณ์มีวงจรการบริหารแบบมีคุณภาพต้นทุน ค่าใช้จ่ายการบริหารลดลงเกิดการจ้างงานคนในพื้นที่เพิ่มขึ้นกว่า 300 รายรายละ 350 บาทต่อวันลดการอพยพย้ายแรงงานสมาชิกได้รับสวัสดิการด้านสิ่งแวดล้อมส่งเสริมทำเกษตร เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลดการใช้สารเคมีอัดฟางก้อนทำเป็นอาหารสัตว์ไถกลบตอซังข้าว จึงไม่มีวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร Zero Waste ในด้านการขยายผลสำนักงานสหกรณ์จังหวัดแพร่ ได้ถอดบทเรียนความสำเร็จเสริมสร้างปรับเปลี่ยนสหกรณ์สู่ผู้ประกอบการสินค้าเกษตรครบวงจรทำให้เพิ่มธุรกิจบริการแก่สมาชิกสหกรณ์เพิ่มขึ้นอีกจำนวน 3 สาขาในพื้นที่อำเภอร้องกวางด้านความยั่งยืนสมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นมีหนี้สินลดลงมีเงินออมเพิ่มขึ้นยุติความยากจนส่งเสริมการปลูกข้าวปลอดภัยไว้ บริโภคและจำหน่ายทำให้ยุติความหิวโหยสมาชิกมีรายได้มั่นคงมีอาชีพที่แน่นอนส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ต่อเนื่องสหกรณ์เป็นผู้ประกอบการสินค้าเกษตรทำให้ชุมชนและการตาท้องถิ่นฐานของมนุษย์มีความปลอดภัย และยั่งยืนปกป้องฟื้นฟูส่งเสริมบูรณาการหุ้นส่วนภาครัฐเอกชน เสริมความเข้มแข็งให้แก่กลไกการดำเนินงานอย่างยั่งยืน